เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยภาพมันสวยว่ะชอบอันนี้ชอบ
ภาพมันสวยอยู่ มึงลองเข้ามาดูเลยโรงนานรถขับรถได้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยใช่เหรอไหนเลย
เนี่ย
นี่มันอะไรวะเนี่ย
นี่เฟิร์ส
แผลเชี่ยอะไรวะเนี่ย
มึงขึ้นมาได้ด้วยนะเนี่ย
แผลขับรถ what the hell นี่คันนี้คันนี้คันนี้
อันนี้มันอันนี้ไว้กูเคยทำอยู่มึงต้องซ่อมมันก่อน
อ๋อ
ตัดเชือกไอ้
แพะปีนบันได what the fuck
มึงต้องเอาไอ้เชี่ยนี่ลงไป
อ๋อ
เสร็จแล้วลองขึ้นไปดูดิ
กดอะไรขึ้นนะ
กด R
อ๋อ
<laughs> ไอ้เฟิร์สไอ้พ่อ
เฮ้ย
โคตรเชี่ยเลย ไปกูนั่งไปด้วย
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยคน
กูบูทให้มึงได้ <laughs> โอ้
เหี้ย
ไอ้
อันนี้เรามีภารกิจต้องไปทำอะไรเปล่าวะ
มันมีแต่ละด่านมันจะมีแบบเป็นที่ที่อยู่
อ๋อ
ไปไปไป
ไป เออเลยลุง
เดี๋ยวก็เร็วไปปะวะ
ลุง เดี๋ยวเกิน
ชิบหาย คนหนึ่งขับคนหนึ่งบูท โอ้ย
โอ้ย ไอ้เชี่ย
มึงดูไม่โคตรเหี้ยเลยท่านั่งสัตว์
โอ้
ติดโทโบ
ติดเดี๋ยวโบรถไม่ต้องมา
โอ้ย
โอ้ แล้วดูแผนที่ตรงไหนอะ M เหรออ๋อดูกด M ได้หุ้ยแมปมันก็
มึงกด F มึงกด F ให้มันปั่นได้นะเว้ย
กด F F เหรอ อ๋อ
ใช่
What the fuck
มันตามน้ำมันเฟิร์ส
เฮ้ย โอ้ โห
ล้างผ่านมาแล้วอี
พังหมดเลยจุ้ย เฮ้ยรถดับเพลิง ดับเพลิง
เหี้ยเร็วเนี่ยมันรถมันปั่นหมดแล้ว
อันนี้คืออะไรม่วงๆคืออะไร
มินิเกมอะไรสักอย่างปะแบบเล่นด้วยกันได้ใช่ อุ้ยอะไรวะ
เอาเฮ้ย
มึงชนกูทำไม
ตีกันเองด้วยเหรอ
ตีได้ เลียด้วยกันนะมันจับได้ด้วย
อ๋อ
เยี่ยไหนลองกดเล่นดูดิเฟิร์ส
อะ
อ่ะ
อะไรอะ เฮ้ยอะไรวะ
เอา
ไม่ได้มีคนเอาเฮ้ยมันบั๊กมันบั๊ก ไม่แล้วมันความอยู่เนี่ย
มันทำให้ทำ อะไรอ่ะ
What the จุ้ยกูคว่ำ
ไอ้เฟิร์สมึงอยู่ไหน
เนี่ยนอนคว่ำอยู่เนี่ย
<laughs> ไอ้เฟิร์สแล้วมึงจะเล่นยังไงวะไอ้เหี้ยขึ้นมาก่อน
เฮ้ยได้
แล้วมันทำอะไรเนี่ย
แผลเชี่ยอะไรขับรถ
Last player will win มันเหมือนป่ะให้ระเบิดรถกันเองป่ะเอ้า
ใช่เหรอ
แค่ชนมันก็ระเบิดแล้ว อ๋อเหมือนมันต้องชนมั้ง
อะไรของวีวะ
ใช่ป่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่ ยังไงอ่ะ
อ๋อมันแบบว่า
มันต้องชนตูดกัน
ชนตูดกัน โอ้ย แค่เนี้ยนะ เอ้าเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยรถติดไฟได้ด้วยไหม
ก็เลยบูทนะ
เดี๋ยวโคตรมู่เลยกด ที่ขวาเอ้า ไอชิบหายเหลือชีวิตเดียวกูโดนรถคันอื่นชน คันอื่นชนก็ได้เหรอวะ
ใช่เหรอ
เออ
เชื่ออะไรวะเนี่ย
เอาเชียบกูแพ้
อ๋อมันไม่เหมือนมินิเกมแน่เลย เฮ้ยนี่ถ้าเกิดเอาเล่น4-5
เออ
คนนี่ดีนะ เฮ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องซ่อมแล้วนี่
แล้วกูมาอยู่ไหนวะเนี่ยเฟิร์สไอ้เฟิร์สเราปีนรถเสาได้ด้วยเหรอวะ ปีนได้
คือมันไม่ตาย
แพ้ที่นี่มันอมตะ
เฮ้ยอะไรของมึงวะ อะไร เฮ้ยมันถุยน้ำลาย
ไอ้เฟิร์สกูไต่ไปตามใส่นะ
ชื่อถุยน้ำลายใส่
<laughs> มึงต้องขึ้นมาบนเสาก่อนโอ้ย
นี่เมื่อกี้กูโดน คนถุยน้ำลายใส่
ปิดแม่งเลย
เนี่ยทำไงเนี่ยอ่ะ
กด R เอาเชี่ย
เฮ้ย
<laughs> ชนคนล่วงด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวนะ มันเหมือนแบบว่ามันสไลด์ไปตามสายไฟอะ เอา
อ้าว
นี่ทำได้ปะขึ้นมายัง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วมันเล่นท่าได้ไอ้บูทได้ด้วย
เฮ้ยเอาเชี่ย
เอา
วงเฉย
มานี่ โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเอา
มึงโดนไฟฟ้าแล้วมันจะมีพลังด้วยนะเฮีย แปลว่าเพื่อน
ใช่เหรอ
กดคลิกซ้ายอ่ะ
อ๋อนี่ไงยิงไฟฟ้า <laughs> เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยเจอของใหม่ นี่หมวก
หมวก
อันนี้มันเล่นบาสอยู่อ่ะ ดูดิ โอ้ย
โอ้ย
ชิบหาย
เอาตายเลยเหรอ
อ่ะกูทะลุโค้งได้ด้วยเอ้ยมันมีคนกินข้าวอยู่อ่ะ
กินข้าวด้วยกินข้าวโอ้ย
โอ้ย แค่กระโดดเข้าไปเองกระจายเลยเหรอวะ ว่าแพะปั่นจักรยานได้
หุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยความ
ไอ้เฟิร์สกูขึ้นไม่ได้
ยังไงอะ
เอา
เอา
ไปแล้ว
เฮ้ย บัก
เฮีย
แย่จัดไม่ขี้ยังไงนะ
เอา
เฮ้ยอะไรวะ
รถไฟไหม้ไอ้เฮีย
เฮ้ย
มันยิงระเบิดได้
เฮ้ย
ไอ้โคตรมั่วเลย มันมีภารกิจบนซ้ายบนด้วยเห็นปะแต่ว่าผมไม่ได้ทำแล้วมึงดูสภาพ
เฮ้ยทำอะไรอะ ชิบหายหมดแล้ว
นี่ปะเฟิร์สอะไรอ่ะ
เอาไฟไป
เอาเหมือนมีคนเข้าไปในหม้อ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่เดินมาเอาไฟไป
นี่จับคนเข้ามาในหม้อได้ปะวะ เฮ้ยได้ด้วยเฟิร์สไอ้เฟิร์ส
เฮ้ย ไม่หรอ
นี่จับเข้ามา ได้เฟิร์สมึงเข้าไปอยู่ในหม้อได้ไงเนี่ย
ไม่เชื่อ ดูดิ ไอ้น้ำปลดล็อกอะไรนะหมวกเชฟ
อ้าว
เอา
โอ้ยครัวมันระเบิดหมดแล้วครัวไหม้ชิบหาย
เอา อยากขี่จักรยานน่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
จักรยานอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ระเบิดปิวไปไหนก็ไม่รู้ ไอ้นี่นอนตายอยู่ ไอ้รถดับเพลิง
โอ้ย
ดูดิแพ้ขวิด
เอา
แรงเยอะแค่ไหนขวิดรถดับเพลิงความ
โอ้โหระเบิด แพะช่าอะไรขับรถ
เอา
เอา
อะไรวะเนี่ย
แพะอะไรวะขับรถได้ what the hell
อะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ย
โอ้ยมั่วหมดแล้ว
อะไรก็ไม่รู้อะ พังหมด
<laughs>
ระเบิดชิบหายไปวอด
รถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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 โอ้โห เฮ้ยขับรถขับรถขับรถ
เดี๋ยวตัวกูลื่นว่ะเฟิร์ส ไปเปื้อนโดนน้ำมันอะไรจากไหนวะเนี่ย
โอ้
อ้าว ไอ้เฟิร์ส เหี้ย ตัวมันปลิวออกมากูเปื้อน กูโดนน้ำมันอะไรไม่รู้จากไหนเนี่ยตัวกูเปื้อนน้ำมัน
เฮ้ยดูน้ำมันอะไรวะ
อะไรเนี่ยมันมีภารกิจให้ทำอยู่อะ
วันนี้ลุง เอาลุงเอาไฟไป <laughs> ลุงเอาไฟไป อ่ะให้ไฟ ไม่ต้องวิ่งแล้ว
เอ้ยชิบหายเฟิร์ส
เนี่ยได้วิ่งของจริง ฮะอะไรวะ
กูหยิบคัพเค้กแล้วกูโดนล็อกอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้
โอ้ยอะไรวะเอา
ไอ้เฟิร์สมาช่วยกูด้วย
กูตายกูตาย
กูโดนไอ้
โอ้ยอะไรวะ
กูแค่แจ้งคัพเค้กมาอันนึงมันยิงเลเซอร์ใส่กูเลย อะไรไม่รู้
โอ้ยจุ้ยกูปิวมานี่
เอ้า
เออ
นี่ไงล่ะเพื่อนบ้านที่แสนดีเหรอ
เฮ้ยมันทำอะไรกันวะเนี่ย
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมึงย่างบาร์บีคิว อีหยังวะเนี่ย
ไอ้เฟิร์สในนี้มีของเอาของข้างในนะอยู่ในบ้านนี้มั้ง
นั่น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 นี่มันอะไรกันวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
มันกด F ใช้ความสามารถได้ดูดิ <laughs>
เฮ้ยอ๋อแต่ละหน้ากากมีความสามารถเหรอ
แต่ละอันมันมีความสามารถอยู่ เอาหาหมดพวกมึง
ตายหมดเนี่ยมันทำอะไรก็ไม่รู้
มันทำมัน
เนี่ยมันทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย มึงลอยได้ยังไงเนี่ยมึงลอยได้ไงวะน่ะ
เฮ้ยแย่แล้ว
เอากูได้แล้ววะ
มันลอยได้ทำไมลอยมานี่ มันขับรถ เอา
เอาไอ้เชี่ยม
เอาอ๋อมันต้องกดค้าง
กดค้างจะเป็นการซ้อน
กดรถมันเชี่ยมาก
เอาชิบหาย
เออชิบหายแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเวแล้ว
ลงก่อนไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ทำไมคนแถวนี้มันเยอะจังวะ Moving Help เฟิร์สกูเจอ quest ใหม่อีก
ไหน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 
เอากล่อง เดี๋ยวใครมันยิงกูว่าตำรวจ
ตำรวจเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เฟิร์สกูโดนจับกูโดนจับ
เฮ้ยตำรวจ
นี่ไงเรา
ตำรวจ
<laughs> นี่ไงเรา
เฮ้ยแล้วกูบักอะไร
อ๋อมันออกไอเอากล่องอะเข้าในโรงนี้
นี่มีคนอีกเนี่ย มันมีเต็มเมืองเลย
มันมี ไอ้เฟิร์สมันไม่ได้มีกล่องเดียวมันมีตั้ง40กล่องเว้ยแต่แค่เราจิบเข้าไปได้แค่8กล่องไอ้เหี้ย
มันอยู่ทั่วแมปเลยที่กูเห็นอ่ะ
เออ มันเหมือนแบบว่าเอาไว้ทำตอน หาได้ค่อยเอามาวาง ไม่รู้ว่าจะได้อะไร
อืม
ไปดีกว่ามั้ง
เอาเฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย เอ้ยกูนั่งไปกับคนเอ้า แล้วคนปิวเอาไปได้ไงวะเฟิร์ส <laughs> มึงขึ้นเข้าไปกลับเหรอไอ้เหี้ย
เออ
เอา
โอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
โอ้โหแรงมึงเยอะจังโอ้โห
เฮ้ยเฟิร์ส เอา
เดี๋ยวอ๋ออะไรวะอะไรวะอะไรวะ
มันปั๊มหัวใจ
เฮ้ยรถ
อะไรกันวะเนี่ย ไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ยเฟิร์สมีคนเต้นบัลเล่ต์
ไหน
นี่แล้วข้างบนมีเหมือนจะเป็นของด้วย
มาแล้ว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  มาแล้ว
ไอ้เฟิร์ส
เอาเฮ้ย เฮ้ย
เอาชิบหาย ทำอะไร
มันเข้าไม่ได้เหรอ
ทำอะไรเนี่ย เอาไอ้
อะไรวะ
เหี้ยเฟิร์ส
What the fuck
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วกูได้ชุดมันเฉยเลยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะเฟิร์ส
โอ้ โหมึงเต้นบัลเล่อะไรกันขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเต้นบัลเล่อะไรกันขนาดนั้น
ไอ้เฟิร์สกูปีนขึ้นมาบนที่สูงมากชิบหาย
อยู่ไหนเนี่ย
กูกำลังร่วงลงไป โอ้
แล้วกูได้ชุดอะไรมา
เป็นชุดเต้นบัลเล่
แล้วมันเต้นบัลเล่อะไรกันขนาดนั้นวะน่ะ
อีแล้วมึงยืนมองอะไรเนี่ยละครจบแล้วไป
ไปกลับบ้าน
อะไรก็ไม่รู้แม่งกูได้ชุดเชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเฟิร์สกูเจอมินิเกมอันนึง เล่นบอลปะเนี่ยนี่
ใช่
กดเริ่มต้องรอ player
ยังไงวะโอ้โหกูว่า
มาแล้ว มันต้องแบบว่าเตะบอลเข้าหักเข้าโกแน่เลยเอ้า
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนเตะเหรอ
เอา แล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะ
โยโก
โอ้โห
กูสีอะไรนะ สีเหลือง
นี่ไงน้องงู บอลอยู่ไหนวะเฟิร์ส
นี่ไงบอล
อันนี้ปะ อะไรเนี่ย แล้วบอลลูน
อะไรอะให้ทำอะไรอะ
อ๋อบอลลูนไอ้เฟิร์สไม่ใช่บอล
อ้าวเอาเชี่ย
เดี๋ยวไอ้นี่มันจะเตะกูอีกแล้ว มันเหมือนเลียแล้วกูจะเอาไปเข้าโกมั้ง เดี๋ยวนั้นลิ้นมันยาวขนาดไหนวะเนี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เฟิร์ส
เหี้ยยื้อ
มันยืดไอ้นี่มันจะ
ยื้อแย่งกัน
หยุดเลยแม่งตัวขัด มันจะ
อ๋อมันมีกดเตะเหี้ย
แล้วมันจะยืดอย่างนี้ไปมันถึงเมื่อไหร่วะ ลิ้นมันก็ยาวเกินเป็นลิกิกาป่ะเนี่ย เอา
แล้วมึงดูบอลเอาบัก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 
มันเริ่มมันจะเข้าโกวะ
ไอ้ก็ยื้ออย่างเงี้ยนะ
ว่ามันต้องมีการขัดจังหวะ อ้าว
เออ
ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> หัวกูเลย ไอ้เหี้ย
ไอเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยไปไหนแล้ว
มันนับกี่สกอร์วะเนี่ย
เฮ้ยมันมีคนอยู่เต็มเลยอะ
เอ้าไอ้เหี้ย
แพ้อะไรนะ อยู่ไหนวะเนี่ย
แพ้แม่งหลอน ว่ามันน่าจะปีนเข้าไปได้เลย เอาไอ้เหี้ย ไอ้เฟิร์สไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอาจบแล้ว
อ้าว เหี้ยจบแล้ว
เนี่ย อะไรวะ นับเป็น point นี่หว่ามินิเกมมันเหมือนปลดล็อกไปตาม map แบบว่า ถ้ากด tab มันจะให้เลือกเล่นได้ด้วย
อ๋อ
ไปหาที่อื่นดีกว่า อันนี้มันทำอะไรอ่ะ นี่ไงล่ะฮะอุโมงค์นี่เข้าได้ป่าวะเฟิร์ส
เออมันทำอะไรอะ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เอา เดี๋ยวกูลื่นกล้วยเหรอเฟิร์สกูเจอกันเลย <laughs> กล้วย
ฮะ
มันลื่นได้ <laughs> มันเลียกล้วยได้ป่าวะ เอา อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเฟิร์สกูเข้าโมงไปแล้วแล้วกูไปโผล่ไหนเนี่ย อ้าว
อ้าวแล้วกลัวโผล่ไหนเนี่ย เฮ้ยโผล่ไหนไม่รู้
นั่นเป็นเมืองใหม่มั้ง
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ดูดิ
เชียเมืองใหม่ เฮ้ยฟังทำไมวิทยุวิทยุเอา
อะไรก็ไม่รู้ อ้าวก็ช็อต อะไรก็ไม่รู้แม่ง เฮ้ยเฟิร์สของดี เจออะไรไม่รู้ด้วย
เฮ้ยเราเนี่ยของดี เฮ้ย
อะไรนะเครื่องดูดฝุ่นเหรอเฟิร์ส
จุ้ย แล้วมันใช้ไงอะ
มันบอกให้เราเคลียร์พวกนี้ออกไป
อ๋อไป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 
ไปไล่ออกไปไล่ออกไป เอามันพังหมดเลย
ไปไปไป
มันแรงไป
นี้เทศบาลต้องการทำลาย
<laughs> เทศบาลต้องการ
เก็บขยะให้เก็บขยะให้
กำจัดขยะออกไป จากสนาม
เออ
หมดอย่างวะเนี่ย
เนี่ย เรียบร้อย หมดยังวะเฮ้ยมึงเอาเข้ามาทำไมไอ้ที่นี่เอาไป
ใครมันเอาเข้ามา
มันคนพวกนี้มันโล
หมดยังวะ
นี่
เฮ้ยมันมีคนเอาเข้ามาไอ้เจี๊ยบเดี๋ยวนะ
เนี่ยคน เฮ้ยคนเอาขามันนี่
ไล่ขวิดมันดิ มันนังอาจนะ เทศบาลอุตส่าห์กำจัดขยะให้มันทำอย่างนี้ได้ไงวะ
คนพวกนี้ นี่เอาเข้ามาเหรอ
เออไอ้เฟิร์สข้างในมีของ
มาแล้วมาแล้ว
กูได้หมวกอะไรไม่รู้
ไอ้ตลับเมตรนี่เอามาทำอะไรเนี่ยสรุป
มันน่าจะเป็นของประดับเฉยๆมั้ง
ไม่มันมีประโยชน์นะมึงลองดูดิมึงลองกด F ดิ
เออว่ะ
นั่นอะ เอาอะไรไม่รู้
<laughs> ไว้วัดของ มันบอกระดับ
แต่อย่าเอา ตรงนี้ออกมาเลย
ได้ด้วย อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยจุ้ยตรงนี้มีอะไรไม่รู้
ไหน
นี่ตรงนี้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 มีของดี
เอ้ย อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย Ghost Move
อ้าวไอ้เฟิร์สตัวเป็นอะไรเอาชิอ้าวอันนี้มันคือเครื่องอะไรอะเฟิร์สเหมือนเครื่องปล่อยวิญญาณหรือเป็นอะไรสักอย่าง
ปล่อยไปทำอะไรอ่ะ
นั่นดิ
ไหนดูดิ ปล่อยไปทำอะไร
มันจะล็อกไปหาคนเว้ย แล้วมันก็จะเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อ
<laughs> ไอ้เฟิร์สลอยเป็นมั่วไปเลย
เชีย
เฮ้ยกูเจอคนพ่นไฟว่ะ
เชีย เฮ้ยพ่นไฟเหรอ
มันเผาเราได้ปะวะ
อ้าว
อ้าว อ้าว ไอ้เฟิร์สมันปลิวไปแล้ว
เอาไว้ไปไหนเหรอ
เฮ้ยเฟิร์สเจอจักรยานว่ะ
เฮ้ยจักรยาน What the fraud อะไรคือ What the fraud
ใครมัน what the fuck เอาโทษ
What the fraud เมื่อกี้เนี่ยมันพูดเอ้ยจักรยานเอามันขี่ยังไงเนี่ย
<laughs> มันติดอยู่กับพื้นเลยเอา ไอ้เฟิร์ส
นี่มันขี่ยังไงอะ What
เอา
เอา เอา
ออกมาได้ไหม เอา
มันประเอา
เอา เอาเอาไอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โคตรมั่วเลย
มันปั่นยังไงจักรยานเอา
โอ้ย โคตรเละเลย
มันปั่นยังจักรยานเนี่ยมันปั่นยากปั่นเย็นวะ
จริงๆเกมนี้ก็ไม่ได้ทำมาเล่นๆนะมันก็ทำสวยอยู่ เฮียไหม
สวยสวยฉากสวยอยู่ นี่ปลาหมึก ปลาหมึกอะไรวะเนี่ย
มันน่าจะเป็นแค่ อนุสาวรีย์หรืออะไรสักอย่าง ทางร้านไอติม
โอ้ยมันไล่เตะเอ้ยโดนไล่เตะ
ไหนใครมันเตะมึง
ไปไล่พังร้านมันไล่เตะใหญ่เลย
อันนี้เหรอ
นี่นั่นมาแล้วมาแล้ว ดิโอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเตะแพ้ไอ้สัส อันนี้น่าจะมีนะ
ถังขยะ
มีแบบว่าผมไม่มีเลย
โอ้ยไม่มีเลยนี่ไม่มีไม่มี เฮ้ยอะไรวะเอา
อ้าว ชิบหายร้านประทัด ว่าแม่ง ร้านบางร้านก็เข้าได้ อ้าวไอ้เฟิร์สทำอะไรวะ
อ๋อถังนี้มันระเบิดได้เหรอ
ชิบหาย
โอ้
ไอ้
เชี่ยรถติดไฟ
เฮ้ยเฟิร์สเข้ามาข้างในได้เฟิร์ส
ไหนวะ
นี่
เฮ้ยมึงอะไรวะมึงบีบขับรถดีๆดิ เออ
นี่
เฮ้ยภาพบอ
อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเข้ามามันก็ไม่เห็นมีอะไร ใครร้องวะ ใครมันร้องวะ
เฮ้ยนี่ไง What the hell man ไอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ร้องดิ
มึงดูได้อะไรมา
รองเท้าส้นสูง
ว่ามาทำอะไรอะ
มันเต้นกันอยู่ในนี้3คน
ชุดไอ้นี่นี่หว่าชุดไอ้กล้ามปลอมอะที่เขาสวมอะ
กล้ามปลอมอ่ะเออว่ะ ใจเกเรอะไรฮะ ลงไป
นี่
ไม่มีอะไรเลย อันนี้เหมือนร้านช่างตัดผมเลยปะวะตัดผมให้แพ้เลย
เฮ้ยตัดผมขอตัดผมหน่อย
มันตัดได้เหรอ
ตัดผมให้หน่อย
มันตัดไม่ได้ดิ
โอ้
ไอ้เฟิร์ส
พาช่างตัดผมมาเล่นน้ำไงเห็นเขาเหนื่อยเนี่ย
อ๋อ
นี่ไงเขาเนี่ยเขาดีใจมากเลยดูดิเนี่ยดูดิเขาวิ่งวิ่งดีใจเนี่ย พามาเล่นน้ำ
โอเคลงไปอีกรอบนึง <laughs> เหมือนบ้านลมนี่มันบ้านลมป่ะเฟิร์ส
เฮ้ย บอลลม
เอ้ย
เฮ้ย
คิดถึงสมัยเด็กเลยโอ้โหสนุกมากอะไรวะเนี่ยมึงกระโดด
บอลลมเชียร์แล้วเนี่ยมันกระโดดขนาดนี้วะเนี่ย
มึงโดดขนาดนี้เป็นชีวิตจริงนะว่าน่าจะตายแล้ว
เป็นเรื่องจริงมึงตายอะไรอย่างเงี้ย บอลลมกระโดดได้ขนาดเนี้ยโอ้โห
มันจะกูอยากรู้ว่ามันกระโดดสูงได้แค่ไหนเอาชิบหาย
นี่นะ เออ
เอา
เอ้า
อะไรเนี่ยไอ้รถนี่
เฮ้ยไอ้รถชี้ดิ
มึงจะไปไหนวะ
เฮ้ยมันจะไปไหน
วิ่งเร็วชิบหายเลย
โอ้โห
รอกูด้วย
เฮ้ยจำไม่ทัน
ไอ้เหี้ยตามไม่ทันไอ้ข้างในนี่มีมินิเกม
เฮ้ย
เอา
ไอ้รถเชี่ย
มินิเกมอะไรเนี่ยเหมือนจะทาสี่ป่ะเฟิร์สลองดูดิ
เอออ๋อกูรู้เลยตรงนี้
เฮส
ยึดพื้นที่
ไหนยังไงวะ
แล้วกูต้องทำอะไรอะกดอะไรอะ
ไอ้เฟิร์สแล้วกูยืนได้
ไม่ยืนไงอะ
กดคลิกซ้ายค้างเนี่ย อะไรมันทำอะไรวะเฟิร์ส
เอาแล้วกูทำอะไรอะ
อ๋อ เหมือนขวิดป่ะ
อะไร
ขวิดของไอ้เฟิร์ส
อ๋อเฮียเพิ่งรู้โถ่เอ้ย
เออแล้วกดค้างทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเหมือนแบบ แปลว่าควิดของเป็นสี่ให้เราเยอะที่สุดอะ
อ๋อกูไม่รู้
เออ อ้าวกูผิดตรงนี้ไม่ได้ What the fuck
โอ้ย
ไม่ได้อ่านให้ดีเฮีย
นี่นี่นี่ นี่โดนตีนโดนตีน เฮ้ยมันเตะกู
เอ้าใครเตะมึง
โอ้โหมันเตะ อุ้ยเตะโคตรโคตรแรงเลย
คนงานเตะแรงจังวะ
โอ้โห ไอ้
มานี่เลย ลงไป
เอ้าฉันแต่ผมกลับมาแล้ว
respawn อะดิ
เอาดิไอ้เจ้า
เอ้ามึงทำอะไรวะเฟิร์ส
มวยนี่นี่โคตรเชี่ยเลยเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
ไอ้ใช่แต่ผมมัน <laughs> ให้มันตัดให้มันอบผมอะเขาเรียกอะไรอะของผู้หญิงอะเขาเรียกว่าอะไร
แบบว่าแบบอบผมมั้งไหนลองคนนี้ดิ
เออ
ได้ปะคนอื่น
ไอ้แล้วมึงดูผมแล้วมึงดูหัวมันดิมึงดูหัวฉันนะผมดิ มึงดูหัวมันดิ ดูหัวมันดิ
ไอ้เฟิร์สแล้วมันจับมึงเข้าไปได้ป่าวะ อ่ะ
ทรงผมเปลี่ยนเลยนะดูดิดูทรงผมดิดูผมคนที่เอาเข้าไปดิ
ไอ้เฮียมันกวนตีนไอ้สัตว์ มึงดูดิ
<laughs> เอา
เอา ไหนวะ
ดูหัวอ๋อมันสุ่มเหรอสุ่มทรงผม
โคตรเชี่ยเลยอะไรก็ไม่รู้
อ่ะเปลี่ยนทรงผมให้อ่ะไปมานี่เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมให้
เฮ้ยเฟิร์สกูได้ยินเสียงเพลง
เฮ้ย ต้องมันแน่
เอ้ยมีคนจุดพลุ
ๆเฮ้ยมันต้องมันแน่ๆ
มันล่อเราเข้าไป
เข้าไปมันต้องมันแน่ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตโอ้โห
คอนเสิร์ต <laughs> โอ้
มัน
เดี๋ยว มาถึงทีพังชิบหายหมด
มือกองมือกองด้วยตีกองด้วยตีกองด้วย
เอาด้วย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 
ตีกองด้วยโอ้มันตีกองด้วยโอ้โห
ม
ได้อะไรมาไม่รู้จุ้ย
ันเป็นกอง
มันทำอะไรได้วะ
ถ้ากูยิงอะไรออกไปเนี่ยเฟิร์ส อ๋อเครื่องเป่าผม
เนี่ยนะกูต้อง
นี่เฟิร์สกูเจออะไรไม่รู้ตรงนี้ด้วยมินิเกมป่ะไม่รู้
อะไรวะ
มันเหมือนเป็น King of the Hill ยึดพื้นที่เหรอ
เฮ้ย
มันเหมือนให้เราแบบว่ายึดพื้นที่อยู่ข้างในอ่ะห้ามแบบอยู่คนเดียวป่ะ
อะไรวะ
อ้าวไอ้เฟิร์สชิบหาย
อ๋อต้องอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ย เออ ต้องใครอยู่นานกว่าเนี่ย <laughs>
ไอ้จุ้ย
ไอ้เชี่ยเฟิร์สอย่า โอ้ย แล้วกูใส่อะไรอยู่เนี่ยเฟิร์สมึงดูหัวดิ
เอาแล้วกูแล้วคืออะไรเนี่ยก็คืออะไรอ่ะอ๋อกูรู้แล้วมันน่าจะเป็นไอ้นี่ปะ
คืออะไร อ๋อ ยิ่งอยู่นานมันยิ่งไอ้นี่ป่ะ ชิบหาย อ้าว
เอา
เดี๋ยว ต้องมี
เออ
ยิ่งอยู่นานหัวมันยิ่งสูง โอ้ยชิบหาย ใครกูอยู่
กูเชี่ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้โห แล้วมึงดูมงกุฎ มงกุฎเชี่ยอะไรเนี่ย
เอา อ๋อมันต่อกันไอ้เหี้ยโอ้โหคะแนนเดียว
อ๋อ โอ้ยคือมึง นี่นี่นี่ King of the Hill
ไอ้คอนเสิร์ตนี่มันก็เมื่อไหร่จะเลิกจัดวะ
มึงหยุดได้แล้ว
กูร้องเพลงได้ป่าวะไอ้เหี้ยคอนเสิร์ตวงดนตรีพังหมดแล้ว
เราแท็กเตอร์ว่าอยู่เชื่อตรงนี้
ไหน ไอสัตว์เจ๊งหมดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอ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 ย
เอาพังหมดแล้ว ไอ้เฟิร์สอะไรวะน่ะมึงขึ้นไปได้ยังไงนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้จุ้ยกูนี้
มึงทำได้ยังไงวะเดี๋ยว เอาเฮ้ย
นี่หมดแล้ว
ไปด้วย
ไปไหนวะจุ้ย
ไปตรงเอา แล้วกูขึ้นมาแทนมึง
อ๋อกดค้างกดค้าง เชลโก้เปิดเพลงไว้อย่างเงี้ยนะ
ลง แล้วมันอะไรวะเนี่ย มันต้องออกไปทางนึงไอ้เหี้ยทางนี้ติด หายออกก่อน
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยว เอา
ไอ้เชี่ย
ที่ติดบั๊กแล้วชิบหายไอ้เฟิร์ส
เฮ้ยไปแล้ว
ออกไม่ได้ เหี้ย
เฮ้ยอย่าได้
ลงมาทางนี้ดีกว่า นี่เฮ้ยมันสปอนใหม่ว่ะไม่ต้องกลัว
เฮ้ยสปอนใหม่เยี่ยมเลยอย่างนี้แหละ ไปไปจุ้ยไป
เราจะไปไหนกันวะเนี่ย ข้างล่างนี่ลงได้ป่าวะ
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
กิ้งหมดแล้วอีก เอามาติดอีกแล้ว
อ่ะ ติดเดียว
อะไรวะเนี่ย